จากตำนานสู่ตำนานเรื่องราวเล่าขานของคนไทยและช้างไทย พลันข้ามผ่านวันเวลา ย้อนลึกไปสู่บทบันทึกทางประวัติศาสตร์อันเกริกไกรของช้าง และจอมกษัตริยาธิราชเจ้าชาวไทย ใน ศึกยุทธหัตถี เมื่อพระมหาอุปราชานำทัพใหญ่หงสาวดีพร้อมไพร่พล200,000 เศษ บุกเข้าแผ่นดินไทยทางด่านเจดีย์3 องค์ หมายมุ่งโจมตีกรุงศรีอยุธยาให้แหลกรานณสนามศึกแห่งเกียรติยศปรากฏฟ้า พระมหาอุปราชา ทรงทัพหน้าเข้ารุกโหมโจมตี พร้อมกันนั้นได้ทรงช้างพลายพัทกรนำทัพใหญ่เข้าโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาราชธานี และ ในรุ่งอรุณของวันแรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง หรือวันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรจึงเสด็จออกต้านศึก ด้วยการทรงพระคชาธารเจ้าพระยาชัยานุภาพ โดยเสด็จพร้อมด้วยพระอนุชา สมเด็จพระเอกาทศรส ที่ทรงพระคชาธารเจ้าพระยาปราบไตรจักร ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นเสียสละได้แม้พระชนชีพ ทรงตระหนักดีว่าช้างทรงของพระองค์ตัวเล็กกว่า อีกทั้งทหารกล้าก็มีกำลังไม่มาก หากแต่สมเด็จพระนเรศวร ได้ทรงบุกตะลุยเข้าสู่กลางวงล้อมของกองทัพหงสาวดีในที่สุด ฝ่ายข้าศึกเห็นดังนั้น ต่างระดมยิงธนูหน้าไม้ปืนไฟมายังพระองค์ แต่ก็หาต้องพระวรกายไม่ มองไปทางใด เห็นแต่ทุมาการตลบมืดหมอกมัวไปสิ้น และ เมื่อฝุ่นจางลง จึงเห็นสมเด็จพระมหาอุปราชทรงช้างสูงใหญ่เด่นตระหง่านอยู่ใต้ร่มไม้ด้านหน้า ท่ามกลางวงล้อมอริราชศัตรู สมเด็จพระนเรศวรทรงรู้พระองค์ดีว่า มีเพียงกระทำศึกยุทธหัตถี เยี่ยงจอมทัพเท่านั้น การศึกจึงจะสำเร็จ และหากเพลียงพล้ำก็ขอให้สิ้นพระชนพระองค์เดียว ทหารหาญทั้งปวงจักไม่ต้องสู้รบหลั่งเลือดพลีชีวิตอีกต่อไป
พระพี่พระผู้ผ่าน พบอุดดมเฮย ไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธพเยอเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซ สุดสิ้นรือมี
พระมหาอุปราชาเมื่อถูกร้องท้าจึงมีพระราชปรารถนา ปะทะบารมีให้ปรากฏผลแจ้งแห่งแพ้ชนะ
เรา จะกระทำยุทธหัตถี กับพระนเรศวรให้สมเกียรติขัตติยะ
ขัตติยยุทธหัตถีระหว่างเรา จะได้ปรากฏ เกริกเกียรติไป ตราบสิ้นดินฟ้า
ทันใดนั้นพระยาช้างทั้งสองเชือก ก็นำสองกษัตริย์ออกปะทะ ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี สองโจมสองจู่จ้วงบำรู สองขัตติยะสองขอชูเชิดดำ กระลึงกระลอกดูไวว่องนักหนา ควานขับคชแข่งคำเข็นเขี้ยวกลางสนาม ด้วยขนาดตัวที่เล็กกว่าช้างเจ้าพระยาชายานุภาพเริ่มเบนหัวถอยห่าง ไม่ยอมต่อสู้กับพลายพัทกรที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงตั้งสัจจาธิษฐานร่วมกันกับช้าง
พ่อพลายเอ๋ย ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่าท่านละทิ้งตัวท่านเอง และลาภยศของท่าน เราเกรงว่าแต่บัดนี้สืบไป ท่านจักไร้ยศศักดิ์ หากษัตริย์มาทรงท่านมิได้ ขอให้หยุดคิดดูเถิดว่า ขณะนี้ ชะตาของบ้านเมือง ขึ้นอยู่กับท่าน และท่านสามารถสู้ให้เราชนะศึกได้ ขอให้ท่านดูราษฎรผู้ยากไร้ของเรา คิดดูเถิดว่า เขาจะต้องพ่ายแพ้ และกระจัดพลัดพรากถึงปานไฉน ถ้าหากเราสอง หนีจากสมรภูมินี้ แต่หากเราสองยืนหยัดอยู่ไซ ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา ก็จะได้ชัยชนะและเกียรติยศร่วมกันสืบไป
ด้วยน้ำอสุชนน้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา ลังลงที่กระพองช้างเจ้าพระยาชยานุภาพ ตกต้องลงสู่ดวงตา บัดดล พระยาช้างต้นชูงวงขึ้นประนดสมเด็จพระนเรศวร แล้วเชิดงาเบนหัวสู่ช้างศึกแห่งพระมหาอุปราชาทันที พลัน ฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถี ก็ปรากฏเกริกฟ้า เมื่อเวลาเที่ยงแสงทรงกลด สมเด็จพระนเรศวรกระชับพระองค์กับพ่อพลายเป็นหนึ่งเดียว เกาะเกี่ยวกันเป็นกระแสสายแห่งความมุ่งมั่น โถมดันพลายพัทกรหันเบนไป จนทำให้พระมหาอุปราชาเสียหลัก สมเด็จพระนเรศวรจึงจ้วงพระแสงของเงา ฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดสิ้นพระชนอยู่บนคอช้างกลางศึกยุทธหัตถี สายกระแสพระบารมีเจิดจรัสประภัสสร รานร้อนศึกพ่ายกระจายหนี ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี แห่งพระผู้ประกาศความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เกริกเกียรติมหาวีรกรรมยุทธหัตถีในครานั้น ช้างเจ้าพระยาชยานุภาพช้างศึกคู่บัลลังก์ ผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทแห่งมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามอันเกริกไกรว่า เจ้าพระยาปราบหงสา พระมหาวีรกรรมยุทธหัตถีแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถิตอยู่คู่แผ่นดิน เพื่อให้จิตวิญญาณของไทยทั้งสิ้น ได้ตระหนักว่า ผืนแผ่นดินไทยนั้น เป็นดินแดนที่สำแดงถึงฤทธาบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทย ร่วมด้วยช้างราชพาหนะคู่พระราชหฤทัย จอมราชัน ภาพอันอลังการตระการตา ของงานแสดงสืบสานตำนานช้างไทย ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ภายใต้ชื่อ มหัศจรรย์ร้อยสีพันลานลูกหลานพระยาสุรินทร์หลอมรวมใจเชิดชูช้างไทยคู่แผ่นดินณสนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ จึงได้รับการรังสรรค์ขึ้นอย่างเต็มภาคภูมิ เพื่อเล่าขานตำนานแห่งสุรินทร์เมืองช้าง อีกทั้งเทิดพระเกียรติวีรกรรมแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมทั้งสดุดียกย่องเจ้าพระยาปราบหงสาช้างคู่พระบารมี และช้างไทยทุกๆเชือกทุกๆตัวในฐานะเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทย ให้ช้างไทย คงอยู่คู่จังหวัดสุรินทร์คู่ชาติไทย ไปตราบกาลปวสาน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะและนี่คือความยิ่งใหญ่ ของงานแสดงช้างเมืองสุรินทร์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะผู้แสดงและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ
Ladies and gentlemen, one more round of applause for the elephants and the performers today.